มีตีนมังกรนี่
เอออย่าพี่เส้นบางๆ
บางเลยไม่ไหวแล้ว พี่ไม่สงสารน้องเลย
โอเค
อุ้ยอีกใบนึงอีก
ใบเล็กใบเล็ก
ใบเล็กก็ไม่ไหวนะ พี่มันไม่หยุดเลยวะดูดิ
ใบจ้อยเนี่ย
ไม่เจ็บที่หาย อุ้ย
ไม่เจ็บใช่ไหม
เจ็บ ไม่เจ็บอะไรล่ะ
นี่ เข็มสั้นมากเลยนะ
อุ้ยพี่ทิ่มอะไรแรงจังอะ อุ้ยพี่ละเลงอะไรแบบนั้น กดทนได้มีลากยาวโคตรเจ็บเลย
ได้
ได้อะไรล่ะ นี่ได้อย่างเดียวเลย โอ้ยตีลงโกนสองตี
เสร็จเดี๋ยว
ก็เสร็จแล้วไง
อะไรเสร็จ
มันปิดจ็อบทำไมวะ
ก็เสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
แป๊บนึงพี่ขอเช็คงาน
อุ้ยพี่ แล้วพี่จะลงลึกทำไม
โอเค
ป้าพอแล้ว หมดที่ต้องก็ได้มั้งเส้นเนี้ย
ไม่ได้
อุ้ยหนูแสบ
จริงๆแล้วแม่งก็ขาดหนึ่งอย่างคือไฮไลท์ไง
พี่มันเจ็บ
ไม่ต้องมาห่วงพี่หรอกเองห
อุ้ย่พี่
วงตัวเอง
มันเจ็บจริง
เองห่วงตัวเองเลย
โอ้ยจะพึ่ง หนูไม่ช่วยจับเลยนะหนูไม่ไหวแล้วเนี่ย
ช่วยช่วย
โอ้โหลาก ไหนบอกจะทำหนวดเนี่ยมันไม่ใช่หนวดนะตรงนั้นอะ
เจ็บไหมเจ็บนิดนึง
โอ้แสบจังอะ โอ้ย แต่พี่ก็ไม่หยุดอะ
สักยากนะเนี่ย แบบเบ่งกล้ามท้องไว้หน่อยได้ไหมไม่ต้องให้มันย้วย
โอ้ยเราจะไปเบ่งยังไงเราจะกั้นหายใจยังไงก่อน ยิ่งเก่งมันก็ยิ่งเจ็บดิอุ้ย
แบบเกร็งกล้ามท้องไว้
ไม่มีมีแต่ไขมัน
ดูเด็กมันจะสักได้ไงวะเนี่ยแม่งจมอย่างเดียวเลย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้พี่แกล้งหนูปะเนี่ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บพอเร็ว พอเร็วพอเร็วพอเร็ว พี่ หนูยังร้องไห้แล้วเนี่ยเจ็บมากเลย
คิดว่าพี่จะสนใจนะก็
พอแล้ว ขาวแล้วเนี่ยเห็นไหมตาเพชรแล้วไม่ต้องหรอก เอาฟันอีกเหรอ
นิดนึง
เอาตรงไหนขี้ซีกเนี่ย